สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเอมิกาลำเพลิน Official นะ
ละบ่มีทางจากการลูกมันมันไหล
เอาอันนี้อยู่ อยู่กับช่องมานะลำเพลิน Official
ประชาชนชาวไทยท่านนี้ตายจากละวัน
พักปิ่นแก้วกำลังจะออกลูก
ถึงนี้เตือนขึ้นบ้านแล้วยานพวกนางกิน
พักพักแป๊บ
ออกฉากแล้ว
และอย่างไรดี
นึกว่าจะบ่ได้ออกแล้วเนาะ
จันมีที่ล้างที่สิ้น
มื้อนี้ก็ตื่นเต้นคือเก่าเด้อมื้อที่สองก็ได้
บ่มีวันนอ อาศัย
เพราะว่าคนยังเหลือหลายไง
วันนี้ได้ออกฉากสุดท้ายพอดี
ละบ่มีไฟฟ้าลกออกอยากมามันไหลละบ่มีไฟเลี้ยงไว้
มานางเอ
ทางอาผมด้าน
๋ย
ต่างๆเดละน้องละมีที่ลาคงแตกบางโอ้
ท่านได้ยินเนาะเสียงอ้าย
มื้อนี้มื้อนี้ใส่สุดสีทอง
ย ละมีที่ลาคงแตกบางเป้านี่บ่แน่นอนอ่อนซ้อนเด
เอา
ได้บ่ชุดเนี่ย
โอ้
ได้
ชุด
ยละนาง
เอานึกว่าถ่ายสองสอง
เอาเมมเต็มมาเนี่ยว่าเป็นหยังไทยแค่น้องไทยแค่ซองน้องมันอะ
กลุ่มโว้ยกลุ่มโว้ย
สิมาโวยวายหาบ่แสงของเอาอย่างเพคะเสด็จพี่ใส่ว่าเก่งนักเก่งหนาเพคะ เก่งทั้งพ่อเก่งทั้งลูก ทหารก็คือกัน กินข้าวสุกเปลืองข้าวสาร
น้องนางท่า
มาแล้ว
สิว่าพี่ว่าไงได้จังไหนลูกจังว่าตอนนี้นะคะศึกว่าไปชิดเมืองแล้วอาศัยทหารก็บ่ได้ย้อนใครสิว่าเราซอยกับบ่มีสิว่าพี่คุณได้จังไหน
เอ้ยแม่นล่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ก็อย่าว่าแต่เสด็จพ่อหลายอีกอย่างหนึ่งนะลูกสิบอกสู่ฟังยักษ์โตนั่นน่ะหนังเหนียวซะเหลือเกินพะยะค่ะทหารเสนามาทั้งหลายนี่ฟันแท่งจังไดกับฟันบ่เข้าลูกว่านี่จักหน่อยนี่เฮาทั้งหมดนี่ต้องกลายเป็นอาหารของยักษ์ตัวนั้นแน่นอนพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไม่ใช่นี่พระปิ่นแก้วอยู่พี่ ก็ไม่ยังดอก
เสด็จพี่ปิ่นทองเพคะคันแม่นเสด็จพี่ยอมที่สิไปขอร้องคนผู้หนึ่งให้มาซอยหม่อมฉันนี่รับรองว่า บ้านเมืองเฮาปลอดภัยแน่นอนเพคะเสด็จพี่
คนผู้นั้นก็ผู้ใดกันล่ะน้องหลาฮะ
คนผู้นั้นก็คือ
เอื้อยสอยสุวรรณเจ้าจำได้บ่ว่าเอื้อยแก้วน่ะ บอกให้เฮาสองคนเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก่อนที่สิเอาเฮามาถวายให้กับวังปิ่นทองนั่นเด้
โอ้แม่นเนาะเอ้ยสวย
แก้วนั่งจูงลูกน้อย เข้าสู่ดอกในวัง
เขาสิจังไดดีบัดนี้พะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เขาโศกันเสียงดัง
ห้องคือบอกคือกัน
เรื่องหยังบ่ทันหูมายืนอยู่อยู่ในท้องพะโลงของมาดันทาง
เอ้า
คอยพาลูกดอกลงนั่งบักลานั่งลง
นี่หน้ามามาอย่างนี้
คอยพาลูกดอกลงนั่งหน้าบัลลังก์แล้วจังตา โอ้ยขานบ่แม่นดาวชา
ไม่เลย
น้อควัน งเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอละนาถวายบังคมมีครั้งเสด็จพ่อ
อืม
ถวายบังคมมีครั้งเสด็จแม่อุ้ยเสด็จพี่
เออ เศร้าแน่
เอาบอกคิด
มาหยังบ่หูจักเวลาเวลาเนี่ยฮะ
เอาก็คิดหอดเสด็จผัวเนาะพี่ค่าย
สิมากินหอดหยังยามนี้ผู้ว่าเกิดหยังขึ้นเนี่ยฮะ
เอาเกิดเรื่องยังมาบอกมารู้นี่เนี่ย
โอ้ย
อุ้ย
ตอนนี้น่ะยักษ์มาบุกเมืองเขาหมดแล้วยางมาจังสิยักษ์สมมาพอสมมาจับกินเนาะเฮ้ย
ปิ่นทองให้ปากเจ้าเว้าลูกหลา
อุ้ย ย่านยังภาษา แม่นี่เสด็จแม่ภาษายักษ์สิไปย่านมันยังนี้ภาษายักษ์กับมันเป็นแต่ย่านจิกเม็ด
มายังบ่เนี่ยฮะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่แก้วกับแค่เสี่ยวลูกไส้ของพระปิ่นทองมาฝากไว้กับเสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จ
โอ้ สิมาลูกไส้ยังฮะกูกับมึงเนี่ยยังไม่ทันได้นอนนำกันพ่อเถื่อต้องหอมแก้มยังเป็นขี้หมูอยู่ว่าสันปาดโท
เสด็จพี่เสด็จพี่คือว่ามาหมาแบบนี้พี่คะ
ห่วย
อุ้ยนอนน้ำกันจะเทือแล้วบังดูอีแม่จะเป็นคนคนเรื่องไงจะเป็นประสาทเสื่อมให้บอกว่าพี่คะว่านอนจะเทียพระองค์
คนมาเหาดิ โอ้ยบอกกับมึงนี่เสียหาเสียสิบอีหลี
เยี่ยมว่ะ
มายังก็ว่า
เอาบอกคะบอกสู้เสด็จปู่เสด็จย่าฟังให้เบิดได้ลูกว่าไปจังไหนมาจังไหนเป็นไผลูก
มันคือตาหักแต่ละเสด็จแม่
ถวายบังคมผู้ข้าผู้ยาผู้ทรงศักดิ์
มามาลง
พระปิ่นทองบิดาหักลูกกลับลงเดือตุงเบือง
อ๋อวางสันเนาะบัดนี้เนาะ
ละขออย่าคืองพระไทยทาน ปิ่นแก้วนี่เป็นล้านจริงแท้หนอคือว่า
นาคือกันนาคือกัน
ธรรมลงนี่นะพอปิ่นทองมอบให้มาดาไว้เป็นทายานโอ้ยเดนอโอ้ยโอ้ยนันนา
ก็น่าคุ้นๆเสด็จแม่
เสด็จพี่
หมายความว่าจังไดฮะ
เสด็จพี่จำแหวนธรรมะวงนี้ได้บ่พี่คะ
ฮะ
เสด็จพี่ถ้าให้แก้วไปได้พี่คะเสด็จพี่
เอ๊ะถ้ามาลงวงนี้
ปิ่นทองแม่สิมีหลานแล้วบ่ลูกหลา
เสด็จแม่ไปคะถ้ามาลงวงนี้นะลูกได้มอบให้กับแก้วมณีเมียสุดที่รักของลูก
เออ
แต่ว่านี่อีแก้ว
ฮะ
อีนามา
จ๊ะ
หมายความว่า
ว่า
มึงไปขาแก้วมณีเมียของกูเป็นบ่
ปุ๋ย
แล้วเอาเด็กน้อยผู้นี้มากับแหวนต้องลงวงนี้มา
ปุ๋ย
เพื่อมาตู้เป็นลูกของกูมาหลอกกันซ้ำกันของเสด็จพ่อเสด็จแม่บ่ฮะ
ดูดูจังไหนมันโดนออกจากตรงนี้ไหม
โอ้ย
บอกคือแท้
ปิ่นทอง
เสด็จ พระบรมวงศ์นี่
พาบินแก้วหัว
ลูกได้มอบให้กับแก้วมณีและก็สัญญากันไว้ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดหรือเด็กน้อยคนไหนใส่พระบรมวงศ์นี้แสดงว่าผู้นั้นคือลูกของปิ่นแก้วเองพะยะปิ่นทองเองพะยะค่ะ
แสดงว่านี่คือหลานของแม่แม่นบ่ปิ่นทอง
แม่เราพะยะค่ะเสด็จแม่
ว่าโตพี่คะ
ล่าสุดลงซื้อเจ้าของแล้ว
แต่ว่าเป็นของคู่หลานคล้ายๆกันขนาดเลย
หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูทีเดียวปิ่นทองแม่ดีใจเหลือเกินลูก
แต่ว่า คันเป็นลูกครับลูกก็เอาตั้งเด็กหน่อยนึงลูกว่าอีแก้วนามาเด็ดขาด
อุ๊ยเต็ง
ถือว่าเต็งอย่างไม่ได้เต็ง
เต็ง
เอาละเอาละแก้ว
พี่คะ
เมื่อนี้นะให้เจ้ากลับไปก่อนส่วนลูกของเจ้าน่ะฝากแม่กับพ่อไว้ก็ได้เด้อแก้วเด้อ
ได้พี่คะแท็กซี่ได้ไหมเสด็จยาใจดีแต่สันแก้วก็ฝากลูกไว้กับเสด็จยาเสด็จปูนี่เด้อพี่คะเบิ่งนี่เด้อพี่คะเดี๋ยวแก้วมาใหม่
ฝ่าไปตอนนี้ปีหนาพอแห้งแล้ว
เสด็จพี่เมื่อนี้เสด็จพี่ดูถูกแก้วไหมเนาะเดี๋ยวเสด็จพี่เสด็จหูเอียงเสด็จพี่มันเสียใจเสด็จพี่ไม่ต้องมางอแก้วนะพี่คะ
โอ้ย บ่มีมันเสียใจดอกแก้วเอ้ยไป
เฮ้ย
โอ้ย
ดีแม่เชียงศูนย์แล้วมาเป็นศูนย์ละทีบัดนี้นะ
มีเสด็จก็ดี
หมายความว่าอะไรเนี่ยเป็นหลานของเราเนี่ยเออ
เขามีหลานแล้วเว้ยค่ะ
ซื้ออย่างก่อนน้องหลา
มองฉันดีใจเหลือเกินไหมคะเสด็จพี่
เดี๋ยวลูกหลา
เสด็จแม่ปิ่นแก้วคือตาหักคือรอคือปิ่นทองแต่
นะ
พอคิดเองจังไหนเนี่ยหน้ามันคล้ายกันกับปูขนาดเลย
ว่าจะสร้างแย่เขาอยู่
แต่ยังว่าเอ๊น้องสายสุวรรณแสนสุดา
เพคะเสด็จพี่
ที่น้องว่าไว้เมื่อกี้ว่าคนที่สามารถปราบยักษ์ตนนั้นได้คนผู้นั้นคือผู้ใดกันน้องหลา
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่คนผู้นั้นก็คือไอ้แก้วนามานี่แหละเพคะพระองค์
ฮะ
แก้วนามากับแก้วมณี
เป็นไปได้ยังไง
เป็นคนคนเดียวกันเพคะเพิ่นแปลงร่างเป็นชายหนุ่มไปรบกับพระบิดาของหม่อมฉัน
คนจะเป็นอีหยัง
ซอยเสด็จพี่ปิ่นทองออกมาจากเมืองยักษ์แก้วนามากับแก้วมณีก็คือคนคนเดียวกันเพคะพระองค์
มันเป็นความจริงบ่น้องหลา
แม่นเพคะพระองค์ต้องเฝ้าไปขอร้องไอ้แก้วให้มาซอยบ้านเมืองเฮาเพคะพระองค์
แม่ว่าแล้วตัวปิ่นทอง
ลูกยังมาได้เสื้อดอกแต่ว่าตอนนี้เสียวจังไหนดีพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ปิ่นทองน่ะต้องไปตามงอแก้วมาซอยบ้านซอยเมืองในลูกหลา
ต้องทำตามที่น้องเขาเอาแต่ส่วนพ่อเนี่ยพวกเขาอยู่เกี่ยวเด้อ
เอาเสด็จพ่อก็ได้
ให้เป็นต้นเหตุเอาผู้นั้นเป็นผู้ไปแก้และส่วนพ่อเนี่ยจะพาหลานไปเที่ยวโลตัสประเทศนี้
เสด็จพ่อ ฉลาดบ่มีผู้ใดทอเลยเรื่องเอาตัวรอด
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยพี่ต้องเองก็จ้างจะเอาหนาไปไว้ใส่
เอาไว้หมองเก่านั่นละ
ไปกษัตริย์เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่เขาพักผ่อนพะยะค่ะ
พ่อพักผ่อนเด้อลูกหลานเด้อ
เดี๋ยวลูกสิอยู่กับปิ่นแก้ว
แก้ปัญหาเอาเองเด้อ
เดี๋ยวสิแก้ปัญหาเองเสด็จพ่อไปลูกหลานสิพาไปเที่ยวโลตัสฝากไว้น้ำได้พี่น้องเด้อลูกใต้เป็นทองเอกปิ่นแก้วรับบทโดยพระเอกหนุ่มมานะเพชรบ้านแพงครับ
ลานางเอ๋ยท่านได้ยิน เสียงอาย ตามสายลมวอนวีวอน ฝากให้หนูบังอ่อนผู้สาวผู้ตัวหน้ามาเป็นเพื่อนดอกของใจ และขอขอบพระคุณ เจ้าของดวงดอกไม้ มอบให้พี่ใจลาย พร้อมกับพวงมาลัยพี่บ่ลืมเด้อเด้อน้องแฟนที่เอามาของแฟนใจให้พี่ทุกราตรีพ่อพ่อน่าอยากมาเยี่ยมดอกเทือสอง ฝากเสียงลำมอบแด่น้องน้องแด่น้องจากพี่เป็นของขวัญ เป็นสำนวนความจริงที่กันกองมาเบาขอบูชาดวงใจเจ้าที่เคยเอาใจซอยคอยโซโซกาเมอให้ลำอายได้โด่งดัง ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้างว่าตัวพี่คะนิ่งหา ฝากตามสายลมมา มอบส่งแฟนแทนของเออตอน น้องมานะที่รักแห่งสวัสดีพี่น้องครับ ร่วมกันก่อซอยกันนะครับเด้อ เสียงวอนฝากลมมาแฟนๆจ๋า ผมขอบคุณ มาลัยพวงนั้นหอมกลุ่นที่ท่านการุณยื่นส่งให้ผม กลิ่นหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้ คอยดมของฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลืออายยิ้มทั้งน้ำตาเพราะความเชื่อใจ รางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแทบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่มีความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นคนมากล้น ยังรักคิดถึงทุกคนผมมานั้นใจขอขอบคุณแฟนแฟน แฟนสวยเอ๋ยบ่ปล่อยแฟนสวยเอ๋ยบ่ปล่อยเลยเป็นตัวรอง น้องผู้เทียยังอ่อนเพลียดอกตกในของเขาจะบ่เสียหายส่งมาเป็นเพื่อนเป็นพวกผมมรสุมมาปานจะมาน้ำสังหายจะมาเป่าสุญญาจุดในน้ำไหลเลือนลงไปขอตอบแทนอะไรส่งไปถึงการโดยแอบคนนำพาลูกสาวนาหนุ่มนักลอนจากบ้านเหมือนนกเร่ร่อนได้สัญจรเข้าสู่วงการจากสกลบ้านเกิดนี้ตะเลิดแสนทรมานโชคดีที่แฟนสงสารได้โอกาสสมความตั้งใจไปหลายปีโอกาสดีเงินมีกำลัง บ่อยากเด่นอยากดังสิ่งที่หวังคิดการก่อนมาลูกยังมีที่แฟนมีเมตตาหากคนดังของฟ้าพ่อพ่อกับยาจะไม่ลืมพระคุณ มันแรงไอ้ไอ้ใจจะต้องมันแรงไอ้ไอ้ใจจะต้องเงียบจะจับมีน้องแค่น้องบอกลูกนึกจนโอ้บ่ได้ไหนนั้นคนจะไปคนมาส่งมาใส่ส่งมาส่งไปเป็นแต่ไปเด้อไปทุกวันเป็นแต่ไปเด้อไปทุกวันบ่ยังนอนก็บอกลืมในบ่มีที่บ่สิ้นที่สะเทือนมาฟังหากไม่มีชีวิตที่บ่ลืมบ่คุณท่านบ่ลืมบ่คุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ